สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้ภัทรพรสาวอีสานใต้ทำกินง่ายๆมาอีกแล้วจ้ามื้อนี้ก็ไปเก็บผักตำลึงอยู่หน้าบ้านมาเนาะจ้าเนาะ อันนี้เป็นผักตำลึงขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ปลูกใบใหญ่ อวบนะคะ ยอดอวบแล้วก็ใบใหญ่แล้วก็จุบก็เก็บผักนาวมาพร้อม อันนี้ก็สิขูดอันมะพร้าวใส่ตู้เย็นนะคะ ใส่ช่องแข็งไว้ใส่ช่องฟรีซไว้เนาะค่ะเนาะ ขูดกับมือนะคะ ก็ แล้วแต่เราจะชอบเส้นเล็กใหญ่ก็ว่ากันไป อันนี้ก็เป็นมะพร้าวทึนทึกนะคะ ไว้ทำขนมเนาะ นี่ก็ได้ขูดเองจ้ะ ขูดเองง่ายๆจ้ะ ขูดเองแป๊บเดียว ซื้อลูกมะพร้าวมาลูกละยี่สิบบาทนะจ๊ะ ยี่สิบหรือยี่สิบห้านี่แหละจำไม่ได้เนาะ จุ๊บก็ได้ซื้อมาแล้วก็มาขูดขูดขูด เพราะว่าคุณสามีเขาอั่นมักกินมะพร้าวจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นมักกินมะพร้าวมักเฮ็ดขนมกิน แล้วก็ เอาไว้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้ประโยชน์หลายอย่างนะคะเพื่อนๆเนาะ สามารถทำของหวานทำอะไรก็ ใส่มะพร้าวขูดได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ขูดเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ลูกหนึ่งลูกหนึ่งก็ได้เต็มถาดเลยเพื่อนๆจุกก็สิใส่กล่องอัดกล่องไว้นะคะเพื่อนๆเนาะ นี่ขาวจั๊วะเลย ถ้าซื้อตามตลาดเขาก็จะมีฝุ่นมีอะไรติดมาด้วยน่ะ เป็นเปลือกมะพร้าวน่ะเลยไม่ชอบเลยชอบเอามาขูดเองนี่ก็บรรจุใส่กล่องเรียบร้อยแล้ว ก็ได้หนึ่งกล่องพอดีต่อหนึ่งลูกนะคะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ง่ายๆจ้ะ เฮ็ดเอง ก็สิมาเด็ดผักตำลึงจ้ะ นี่เก็บมาได้ประมาณกำใหญ่ๆอ่ะจ้ะพี่น้องงามงามพี่น้อง เนี่ยขึ้นเองธรรมชาติขึ้นเองตามขอบริมรั้วบ้านเรานี่แหละ บ่ได้ไปเก็บเฮียนไผดอกจ้ะเก็บเฮียนเจ้าของนี่ล่ะ ทุกก็สิมาเด็ดยอด ก็สิเอาไปผัดจ้ะ เอาไปต้มจืดก็อร่อยนะคะเพื่อนๆต้มจืดแห้งแซ่บนะคะ พอดีวันนี้ก็อยากกินผัดใส่ไข่ทำแบบโบราณโบราณแบบสมัยปู่ปู่ย่าตายายเฮาเฮ็ดให้กินนะเลิกโรงเรียนมาจากอนุบาลนะคะ เขาก็มาเฮ็ดให้กินแซ่บแซ่บนะคะ ผัดใส่ไข่นี่กินได้ทั้งครอบครัวใหญ่เลยนะสมัยแต่ก่อนเนาะ จุบก็เลยนึกขึ้นได้แล้วโอ้อยากกิน อยากกินผัดใส่ไข่นี่จ้ะเนาะ เราก็จะเด็ดเป็นใบเป็นใบนะคะ เป็นยอดเป็นใบ นำไปล้างน้ำ เด็กน้อยสมัยนี้เขากินบ่เป็นจ้ะ นี่ก็เป็นคือเด็ดเรียบร้อยแล้วเนาะ เรียบร้อยแล้วก็จะเอาไปล้าง ล้างให้สะอาดนะคะเพื่อนล้าง ล้างสองสามน้ำพุ่นละเพื่อนๆ ถ้าจึงค่อยสินำไปผัดได้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเขาอาจจะมีเพลี้ยมีแมลงเกาะติดแล้วก็ฝุ่นเกาะติด อันนี้ก็เป็นส่วนที่เราล้างเรียบร้อยแล้ว ใส่ถาดเตรียมนำผัดนะจ๊ะ อุปกรณ์เราก็มีอะไรบ้าง ก็มีแค่บักพริก กระเทียม ไข่ส่ำนั้นจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คือกระเทียมก็ลงผัดไปเรียบก่อนเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ทีนี้จุ๊บก็จะใส่ผักลงไปนะคะ ผัดตำลึงลงไป ตอกไข่ใส่ ไข่ก็ประมาณสามลูกนะคะเพื่อนๆ สามลูกสี่ลูกแล้วแต่เพื่อนๆที่มักไข่หลายไข่น้อยเนาะจ้ะเนาะเห็นแล้วก็หิวข้าวทันทีเลยค่ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เราก็จะผัดไปสักประมาณ <coughs> ก็ผัดประมาณสัก เอ่อ สิบนาทีนะคะเพื่อนๆ ถ้าผัดนานไปก็จะสุกเกินไปเนาะจ้ะเนาะ ก็เอาแบบพอดีพอดีน้ำแห้งนิดนึงนะคะเพื่อน น้ำตองลองตองแหลงจักหน่อยเด้อจ้าเพื่อนๆ ก็เราก็ไม่ใส่ซอสอะไรมากมายเนาะ ก็จะเป็นสีไอ้ซอสน้ำมันหอย เป็นซอสน้ำมันหอยแล้วก็ <coughs> อุ๊ย ฝากระตก โอ๊ยตาย ฝาตกตกหล่นโทษหลายๆจ้ะเพื่อนๆ ซุ่มซ่ามไปนิดหน่อยจ้ะ ก็ใส่น้ำปลาแล้วก็ผงชูรส น้ำตาลนิดนึงนะคะเพื่อน เครื่องปรุงเราก็ไม่มีอะไรมากมายไม่ยุ่งยาก ทำกินง่ายๆจ้ะ <coughs> นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว จุ๊บก็สิหาจานตักใส่เนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้แหน่เด้อจ้าเพื่อนๆ นี่ก็ผัดผักตำลึงของเราก็เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ วันนี้ก็สิกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จุ๊บบ่มีหยังมากมายนะ ก็ฝากขอขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะจ๊ะเนาะ จุ๊บภัทรพรสาวอีสานใต้ก็ดีใจที่ได้เฮ็ดคลิปให้เพื่อนๆนะคะ ได้ติดตามทุกมื้อทุกมื้อเนาะจ้า สวัสดีเด้อจ้า ขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ